สวัสดีครับพบกับ E a g กิ of No นอีกครั้งวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรเชิญติดตามและฟังได้เลยครับประวัติเท้าฮิลันพนาศูนหรือเท้าฮิลันหูเรื่องเทพหรือเทวดาที่ชื่อเท้าฮิลันพนาศูนเล่ากันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเทพองค์นี้บางคนก็เล่าว่าเป็นอศูรที่ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ คือประพฤตินในทางที่ดีงามคอยติดตามป้องกันภัยอันตรายไม่ให้มากล้ามกายรัชกาลที่6และข้าราชบริพารที่อารักขามีผู้เคยเห็นร่างท่านเป็นยักษ์ดุร้ายหน้าเกงขามแต่ในยามปกติเล่ากันว่าท่านเท,าท้าฮิรันตน,นี้เป็นเทพที่มีรูปงามเลยทีเดียวลน้นเก้ารัชกาลที่6เป็นพระมหากรยษาระองค์หนึ่งที่ทรงสื่อกับบรรดาโอปปปาริกะหรือวิญ,ญญาณได้บ่อยครั้งครั้งหนึ่ง พระองค์ท่นานทอดพระเนตรเห็นผู้ที่ตายแล้วมาหาซึ่งก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาจึงดูคล้ายกับว่าพระองค์ทรงมีสัมผัสที่6ในทางเล่นลับไม่น้อยในเรื่องของท้าฮิรันพนาศูนย์เพศผู้อารักขาราชการที่6เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสมัยรศ126ขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเก้าเจ้าอยู่หัวสเสด็จประพาสเมืองลบบุรีในคืนวันสเสด็จประพาสคืนหนึ่งมีผู้ตามสเสด็จท่านหนึ่ง ได้มีนิมิตฝันประหลาดเห็นชายหุ่นล่ำสันใหญ่ตรงมาหาบอกว่าชื่อฮีรันเป็นอสูรชาวป่าที่มานี่จะมาบอกว่าต่อแต่นี้เขาจะคอยตามเสด็จล้นเก้าไม่ว่าจะประทับอยู่ที่ใดเขาจะคอยดูแลและระวังภัยไม่ให้เกิดขึ้นกับพระองค์ท่านได้เมื่อทรงทราบเหตุการณ์ในฝันจึงทรงมีพระราชดำหัดให้จุดเทียนจัดเตรียมอาหารเส้นสังเวยเท้าฮิลันในป่าเมืองลบบุรีนั้นทันที และทุกครั้งไม่ว่าจะเสด็จไปแห่งขนใดในเวลาข้ามถึงยามสเสวยพระองค์จะมีพระราชดำรัสให้จัดอาหารเส้นสังเวยเท้าฮิรันทุกครั้งไปเท้าฮิรันพนาศูนปรากฏขึ้นในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวคำว่าฮิรันหมายถึงเงินสีเงินหรือบางแห่งแปลความหมายว่าทองส่วนพนาสูนเป็นคำเชื่อมกันระหว่างพนาแปลว่าป่ากับอสูน ดังนั้นจึงสื่อความหมายถึงเทพาศูนผู้เป็นใหญ่แห่งป่าซึ่งพระองค์ทรงเรียกว่าเขาฮิลันฮูมีผู้อธิบายว่าฮูมาจากฮูในภาษาอังกฤษเนื่องจากในปีพาศ2449ในขณะที่ยังทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงสเสด็จประพาสมนฑลพายัพซึ่งเส้นทางในสมัยนั้นเต็มไปด้วยป่าเขาพยันตราย และโรคภัยไข้เจ็บขณะเมื่อทรงจะออกจากอุตรดิษฐ์ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จรู้สึกหวั่นวิตกต่อพยันตรายพระองค์จึงทรงมีพระราชดำรัสว่าธรรมดาเจ้าใหญ่ในโตจะเสด็จหน้าที่แห่งใดๆก็ดีคงจะมีทั้งเทวดาและปีศาจลืออสูรอันเป็นสัมมาทิฏฐิคอยติดตามป้องกันพยันตรายทั้งปวงไม่ให้มาก้ามกายพระองค์และบริวารผู้โดยเสด็จได้ถึงในการเสด็จครั้งนี้ ก็มีเหมือนกันอย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดมีความวิตกไปเลยด้วยกระแสพระราชดำรัสด,ดังกล่าวทําให้บรรดาข้าราชบริพารขุนนางใหญ่น้อยอุ่นใจคลายความกังวลในขณะเสด็จประพาสนั้นปรากฏมีข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเกิดนิมิตฝันเห็นบุรุษผู้หนึ่งด้วยเหตุดังกล่าวการเสด็จประพาสในคราวต่อๆมาข้าราชบริพารจึงทําพิธีอัญเชิญเทพาสูนที่ปรากฏในนิมิตตามเสด็จไปด้วยทุกครั้งและมีผู้คนมากมาย พบเห็นบุรุษในลักษณะาการอย่างโบราณรูปร่างสูงใหญ่นั่งบ้างยืนบ้างตามขบวนเสด็จไปด้วยเป็นอันมากจนข่าว,ข,าวข่าวล่ำลือถึงข้าหลวงมณฑลเทสาพิบาลต่างๆทํา,าทให้ผู้คนเลื่อมใสเคารพเท้าฮิลันพนาสูนกันแต่ครั้งนั้นและโปรดให้หล่อรูปท่านเท้าประดิษฐานไว้ประจำพระราชวังพญาไทรูปเท้าฮิลันพนาสูนจึงกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คนเคารพกราบไหว้ให้ป้องกันพญันตราย ให้ปราศจากโกาครคภัยไข้เจ็บและประสบความสำเร็จในกิจการงานต่างๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาขอขอบคุณร้านเช่าชุดเบลลิสผู้สนับสนุนในการทำคลิปให้ได้รับชมนึกถึงชุดลาตีออกงานนึกถึงร้านเบลลิสก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัติเท้าฮิลันพนาศูนหรือเท้าฮิลันฮูถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถาา้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด u ับ c ไ i ล์